สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง English Clinic by ครูไอซ์นะคะ ก่อนจะไปฟังเฉลยแล้วก็เทคนิคดีๆ ในการหาคำตอบนะ ครูไอซ์ขอคนละหนึ่งไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการอัดคลิปดีๆ แล้วก็ฟรีๆ ให้กับนักเรียนนะคะ พร้อมแล้วไปฟังเฉลยแล้วก็เทคนิคในการหาคำตอบกันได้เลยค่ะ
คลิปนี้นะเราจะเริ่มมาวิเคราะห์กันที่ข้อ สี่สิบ เพราะว่า สามสิบแปด กับ สามสิบเก้า นี่เราวิเคราะห์กันไปแล้วเมื่อคลิปก่อนหน้านี้ ถ้าใครเพิ่งมาดูคลิปนี้กลับไปย้อนดูใน playlist ได้เลยค่ะ อ่ะมาต่อนะว่าเราจะมาวิเคราะห์กันต่อว่าคำนามจะอยู่ในตำแหน่งไหนได้อีก พอเรามาเจอข้อสอบแน่นอนว่าเราจะต้องมองไอ้ข้างหน้ากับข้างหลังช่องที่เว้นว่างไว้ ให้เราตอบว่ามีอะไรที่แบบมาช่วยให้เราหาคำตอบได้บ้าง คราวนี้คราวนี้เรามาเจอสิ่งแปลกใหม่ เรามาเจอตัวขีดแล้วก็ตามด้วยอะไร เรามาเจอตัวขีดแบบนี้ แล้วก็ตามด้วยคำที่เติม ing สังเกตคำที่เติม ing เนี่ยมันจะมาจากคำกริยา เอามาเติม ing ทำหน้าที่เป็นคำนาม บางคนสงสัยว่า อ้าวครูไอ้คำที่เติม ing ไม่ใช่คำกริยาเหรอ วิธีสังเกตนะ ถ้า ถ้านะ ข้างหน้าคำที่เติม ing เนี่ยไม่ใช่ is am are was were been เนี่ยนะ ถ้าข้างหน้าเขาไม่มีคำพวกนี้อยู่นะ มันไม่ใช่คำกริยา มองแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมันจะมีลึกกว่านี้ วิธีการแยกอะนะ ฉะนั้นเนี่ย ข้างหน้าเขาไม่มี is am are ไม่มี was were ไม่มี been เนี่ย แน่นอนเป็นคำนาม อ่ะ แล้วยังไงต่อ แล้วก็หานามมาตอบสิคะ วิธีสังเกตก็คือห้ามเอานามที่เติม s มาตอบ ต้องเป็นนามที่เป็นเอกพจน์ ฉะนั้นข้อสี่ตอบ A แล้วถ้าเจอข้อสอบแบบนี้ เดี๋ยวหัด เดี๋ยวจะสอนว่ามันจะแปลยังไงนะ มันจะต่างข้อ สามสิบแปด สามสิบเก้า ไอ้ข้อ สามสิบแปด สามสิบเก้า อ่ะ มันจะเป็นคำ ing อยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหน้าคำนามใช่ไหม เออ แต่ข้อ สี่สิบ เนี่ย ing มันอยู่ข้างหลัง แล้วมีด้วยขีด เอามาข้อ สี่สิบ ก่อน ไอ้คำนามตามด้วยขีด และตามด้วยคำที่เติม ing เนี่ย มันหมายถึงว่า ไอ้คำที่อยู่หน้าคำที่ขีดเส้นใต้เนี่ย มันไปขยายความ ไอ้คำที่เติม ing เนี่ยว่าไอ้คำที่เติม ing นั้นน่ะ มันเกี่ยวข้องกับอะไร มันเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับอะไร คราวนี้คำที่เติม ing มันคือ watching watching เกี่ยวกับอะไรล่ะ เกี่ยวกับ bird ไง อย่างเงี้ย มันไปขยายความอย่างนี้ ส่วนไอ้ข้อ สามสิบเก้า ที่ผ่านมา เราเจอคำนามก่อนใช่ไหมอ่ะ อย่างข้อ สามสิบเก้า เจอคำนาม หน้าคำนามเอาคำ ing มาเติม ก็คือเอา gerund มาเติมเนี่ย หมายความว่ายังไง มันใช้เพื่อบ่งบอกจุดประสงค์ อันนี้ทวนให้นะ บ่งบอกจุดประสงค์หรือลักษณะของคำนามนั้น อ่ะ room room เพื่ออะไร room เพื่อคอย ก็คือห้องรับแขกไง อย่างเงี้ยเป็นต้นนะ อันนี้ก็ฟังแล้วก็จด short note ไว้ แล้วเดี๋ยวเจอข้อสอบแบบนี้บ่อยๆ แล้วก็จะจำได้เอง อันนี้นะ อ่ะ เราก็จะมีหน้าตาแบบไปมา เดี๋ยวขึ้นแบบนี้มาข้อข้อ สี่สิบเอ็ด อ่ะ เราเจอขีดแบบนี้แล้วตามด้วย ing แปลไม่ออกปล่อยมันไปก่อน A กับ B ก็ต้องเอาคำที่ไม่ใช่พหูพจน์ก็คือข้อ A ตอบข้อ A mining แปลว่าการทำเหมืองแร่ การทำเหมืองแร่ เกี่ยวกับอะไร มันเกี่ยวข้องกับอะไรล่ะ มันเกี่ยวข้องกับโคไง อืม เกี่ยวข้องกับถ่านหิน อย่างเงี้ย มันก็จะบ่งบอกว่าไอ้คำที่เติม ing เนี่ย มัน ไอ้คำนามที่อยู่ข้างหน้าคำที่เติม ing ที่มีขีดขั้นด้วยเนี่ย มันก็ขยายความว่ากิจกรรมนั้นหรือคำนามนั้นเกี่ยวข้องกับอะไร มันก็คล้ายๆกันอะสามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด แต่ดูตำแหน่งแค่นั้นเองว่า อ่า ถ้ามันมีขีดตามด้วยคำนามที่เติม ing ข้างหน้าก็หาคำนามที่ไม่ต้องเป็นพหูพจน์ คืออันไหนที่มันเติม s es ก็ไม่ต้องมาตอบนะ โอเค ต่อไปข้อ สี่สิบสอง สี่สิบสอง ครูเคยบอกแล้วว่า ถ้าเราเจอข้างหน้าเราเจอคำว่า some เคยเจอไปก่อนหน้านี้แล้วเจอคำว่า some หลังคำว่า some เนี่ย some จะอยู่หน้าคำนามนับไม่ได้กับนามพหูพจน์เรามาดู choice ค่ะ bread เนี่ยเป็นนามนับไม่ได้แน่นอนจำไว้นะ bread ขนมปังถือเป็นนามนับไม่ได้ chicken นับได้ นับได้ต้องทำเป็นพหูพจน์สิ เพราะ some มันโผล่มา ฉะนั้นข้อนี้ตัดทิ้ง เพราะว่า chicken เป็นนามนับได้ แต่ไม่ทำเป็นพหูพจน์ไง ฉะนั้นไม่ใช่ vegetable อันนี้มันบังเนาะ เอาออกไงปึ๊บ อ่ะ vegetable มันจะต้องทำเป็นพหูพจน์ vegetable นี่นับได้นะ อ่านว่า vegetable vegetable นะ ไม่ใช่ vegetable นะคะ vegetable เป็นนามนับได้ ต้องทำเป็นพหูพจน์ทันที ฉะนั้นเนี่ย ไอ้ข้อ B boy กับ C cat เนี่ยมันก็ตัดทิ้งไป ตอบข้อ ตอบข้อ A ค่ะ นะคะ ข้อ สี่สิบสาม หน้าช่องว่างที่เขาเว้นไว้ก็คือคำว่า some เราเจอคำว่า some เนี่ยง่ายแล้วแหละ เพราะว่า some นำหน้าคำนามนับไม่ได้กับนามพหูพจน์นะ เราเจอบ่อยแล้ว เรามาดูที่ choice ได้เลย child ไม่ได้เติม s e s ใดๆทั้งสิ้น หน้าตาโล่งๆแบบนี้เป็นเอกพจน์ค่ะ นะ ต่อไปข้อ B boy ก็คือเป็นเอกพจน์ก็ไม่ใช่ไง ตัดทิ้งไป ข้อ B boy มันเติม s ครู ตอบข้อนี้แหละเป็นพหูพจน์ไม่ใช่นะ เอาก็ครูเคยบอกว่าให้สังเกตว่าคำที่เป็นพหูพจน์อะหรือมากกว่าหนึ่งอะมันจะเติม s e s ส่วนใหญ่ ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น อันนี้มันส่วนน้อย มันยกเว้นนะคำนี้ อันนี้ไม่ใช่ไม่มีในโลกนี้นะ ข้อ B boy ตัดทิ้งนะพหูพจน์ของชายคือ children จำไว้เลย children เป็นนามพหูพจน์ ฉะนั้นข้อ สี่สิบสาม ตอบ C cat มา สี่สิบสี่ ถ้าเราเจอ a few เมื่อไหร่ few หรือ a few เมื่อไหร่ คำนามที่ตามหลังต้องเป็นนามพหูพจน์เท่านั้น ฉะนั้นก็ตอบข้อ B boy เป็นนามพหูพจน์เท่านั้น ต่อไป สี่สิบห้า เจอ little หรือ a little เมื่อไหร่ คำนามที่ตามหลังจะต้องเป็นนามนับไม่ได้ นามนับไม่ได้ก็เติม s es ไม่ได้ถูกไหม ก็ตอบข้อ A ต่อไป all all นี่จำไว้นะ all เนี่ยมันนำหน้าได้ทั้งนามพหูพจน์แล้วก็นามนับไม่ได้ จำไว้นะ ได้ทั้งนามพหูพจน์และก็นามนับไม่ได้ ดังนั้นในเมื่อเราเจอ choice ที่มันเป็นนามนับไม่ได้ เราจะทำเป็นพหูพจน์ไม่ได้ ถูกไหม ink เนี่ย ink แปลว่าน้ำหมึก น้ำหมึกเป็นของเหลว เป็นนามนับไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ยข้อ สี่สิบหก ต้องตอบ A คนส่วนใหญ่ไม่รู้เห็น all all มันทั้งหมด เอ้ยคำไหนมันเติม s เอาอันนั้น ให้ระวังไว้ว่ามันนำหน้านามนับไม่ได้ ก็ได้ ฉะนั้นเนี่ยพอเจอนามนับไม่ได้ ห้ามไปเติม s นะ ฉะนั้น สี่สิบหก ตอบ A สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด เราเจอคำว่า all อีกเช่นกัน all นำหน้านามพหูพจน์กับนามนับไม่ได้ถูกไหม เรามาดู student เป็นนามนับได้ต้องทำเป็นพหูพจน์ทันที ฉะนั้นตอบข้อ B boy ต่อไป สี่สิบแปด I will take no สังเกตเลยถ้าเราเจอคำ ถ้าเราเจอคำว่า no เนี่ยจำไว้เลยนะว่า เหมือนกับ all เลยนำหน้านามนับไม่ได้กับนามพหูพจน์เหมือนกันนำหน้านามไม่ได้กับนามพหูพจน์ นามนับไม่ได้กับนามพหูพจน์ mistake เป็นคำนามนับได้ ฉะนั้นต้องทำเป็นพหูพจน์ได้ แล้วก็ต้องทำเป็นพหูพจน์ด้วยถ้าเจอคำว่า no ฉะนั้นตอบข้อ B boy ข้อ สี่สิบเก้า both both นำหน้านามพหูพจน์เช่นกัน เพราะมันแปลว่าทั้งคู่แปลว่าสอง ฉะนั้นตอบ B boy ห้าสิบ either either นำหน้านามเอกพจน์นะ either เฉยๆนะ either เฉยๆไม่มี of งี้นะ สังเกตเอานะนำหน้านามเอกพจน์ ฉะนั้นตอบข้อ A ต่อมาข้อ ห้าสิบเอ็ด ข้อ ห้าสิบเอ็ด จะต่างกับข้อเมื่อกี้นี้ ห้าสิบ เนี่ย either เฉยๆ ไม่มี of คั่นกลาง แต่อันเนี้ย either of either of เนี่ยนะนำหน้านามพหูพจน์จำไว้เลย either of นำหน้านามพหูพจน์ตอบ b boy แต่ either เฉยๆนำหน้านามเอกพจน์จำไว้นะ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด นะ ต่อไป neither เช่นกัน neither เฉยๆเนี่ยนำหน้านามเอกพจน์ ฉะนั้น ห้าสิบสอง ตอบ A neither นำหน้านามเอกพจน์นะ มานี่ neither of อารมณ์เดียวกับข้อ ห้าสิบเอ็ด เลย neither of มานำหน้านามพหูพจน์นะนำหน้านามพหูพจน์ ยังไม่ต้องสนใจไอ้ verb ข้างหลัง เดี๋ยวเราค่อยไปเรียนรู้กันเรื่องคำคำกริยาทีนึง ต่อไปข้อ ห้าสิบสี่ any จำไว้เลยว่า any เนี่ย จริงๆ any นำหน้านำหน้าได้ทั้งนามพหูพจน์กับนามนับไม่ได้นะ ฉะนั้นเนี่ย question เนี่ยเป็นนามเป็นนามนับได้ ฉะนั้นเนี่ยทำเป็นพหูพจน์ทันทีค่ะปึ๊บ ต่อค่ะนะ เมื่อกี้ any any นำหน้านามนับไม่ได้กับนามพหูพจน์ ฉะนั้น question คำถามนับได้ ก็ต้องตอบข้อ b boy ต้องทำพหูพจน์นะ ต่อไป any อ่ะเหมือนกัน เจอนามนับไม่ได้ ฉะนั้นนามนับไม่ได้ทำมาเติม ses ไม่ได้เช่นกัน ฉะนั้นข้อ ห้าสิบห้า ตอบ A ค่ะ จบแล้วค่ะในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อสอบที่จะวัดในเรื่องของคำนามนะ เดี๋ยวมันจะมีเลเวลที่มันยากกว่านี้ อันนี้แค่พื้นฐานเฉยๆ แต่มันก็ทำให้เราได้คะแนนไปหลายข้อด้วยเช่นกันนะคะสำหรับใครที่ต้องการฝึกฝนเพิ่มเติมเกี่ยวกับคำนามนะ สามารถติดต่อติวเพิ่มเติมได้ตามช่องทางที่ให้ไว้ได้เลยค่ะ จบคลิปนี้แล้วใครที่สนใจเรียนสดออนไลน์ก็สามารถติดต่อทางช่องทางที่ให้ไว้ได้เลย และอย่าลืมให้กำลังใจครูไอซ์โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ